มาถึงสำคัญอีกเพลงดังๆกับ อาร์ เอส ก็คือในชุดที่สองของ Girly Berry
ครับ
ทั้งเรื่องคืนนั้น แล้วก็ทั้งเอ่อที่พูดตามจริงเนาะแล้วก็เพลงตุ้มต่อม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คืออันนี้มันเป็นยังไงมายังไงอยากทราบเพลงของ Girly Berry ที่แบบกลายเป็นว่าเขามาแจ้งเกิดชุดสองกับจากเพลงของพี่ด้วย
ใช่ครับ เอ่อ Girly Girly Berry เนี่ยตอนที่เราได้รับโจทย์มาเนี่ยมันไม่เหมือนกับบางงาน อย่างเช่นของดังเนี่ยโหเราดีใจมากเพราะเป็นศิลปินที่เขา success อยู่แล้วนะครับ อ่า เออขอโทษครับ <laughs> เป็นศิลปินที่เขา success อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากับ
ครับ
Girly Berry ในตอนนั้นเนี่ยเขาเคยออกอัลบั้มก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะไม่ success เท่าไหร่ แล้วตอนที่ได้รับโจทย์จากพี่ชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจังนะครับ ตอนนั้นก็เป็น Executive Producer ของค่ายเมโลดิก้านะครับ พี่ก็ได้รับโจทย์กับคุณป๊อปจักริดเพราะว่าตอนนั้นเป็นคู่หูที่ทำด้วยกันนะครับ เออพี่ชมพูก็บอกว่าจะทำไหมศิลปินคนเนี้ยเออวง girl girl group เนี่ย แต่ว่าต้องเสี่ยงหน่อยหน่อยนะ เพราะว่าเฮียบอกว่าจะไม่ทำแล้ว ถ้าไม่ถ้าไม่ work ถ้าทำก็คือวัดดวงว่าชุดเนี้ยไม่ work ก็ไม่ทำเลย คือเป็นเป็น
เพราะว่าตอนตอนชุดแรกค่อนข้างยังไม่ตูมตามเท่าไหร่
ใช่ครับ คือชุดแรกเนี่ยเฮียรู้สึกว่ายังไม่ไม่พอใจยังไม่ success แล้วก็ จะลองทำอีกครั้งหนึ่งถ้าชุดนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาละ ซึ่งเราจะรู้สึกว่ามันมีความการรับศิลปินแบบเนี้ย นะครับมา produce มันมีความเสี่ยงความสุ่มความสุ่มเสี่ยง เพราะว่าหนึ่งมันทำงานยากสองก็คือถ้าทำดีก็เสมอตัว ถ้าทำทำไม่ดีเนี่ย มันก็อาจอาจจะโดนว่าเลยโดนแบบกลายแล้วกลายเป็นตัดสินชะตากรรมของศิลปินเลยว่ามันไม่ได้ออกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดกับคุณป๊อปจักริดว่าจะรับไหม แต่ตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ get อะไรบางอย่างเราก็จะไม่รับนะครับ แต่ว่าบังเอิญเราลองมันจะมีงานรื่นเริงของ อาร์ เอส ตอนนั้น เช่นงานปีใหม่อะไรเงี้ย ก็ พอ Girly เอ่อ Girly Berry ขึ้นขึ้นขึ้นไปโชว์อะไรเงี้ย เป็นศิลปินผู้หญิงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ผู้ชาย ศิลปินผู้ชายตอนนั้นกรี๊ดทุกคนแบบชอบมากคือกรี๊ดดังมากมากมากสุดในศิลปินผู้หญิงเลยอะ เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าผู้ชายชอบขนาดเนี้ยมันต้องมีเสน่ห์บางอย่าง อ่าเราก็เลยไปถามเริ่มไป survey แบบบ้านๆเองนะครับ กับคุณป๊อปจักริดว่า ว่าศิลปินผู้ชายเขาชอบเพราะอะไรโอ้ชอบเพราะเซ็กซี่คนนั้นคนนี้น่ารักมากอย่างคนอย่างนี้ เราก็เลยเริ่มได้คำตอบว่าชุดแรกที่มันอาจจะไม่ค่อย เอ่อ success เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าเขาอยากจะเป็นตัวตนที่เขายังไม่ได้ถึง อ่าคืออยากอยากจะเท่อยากจะเป็นฮิปฮอปเลยที่เหมือนกับมันจะโชว์ความสามารถมาก แต่ว่า ตอนนั้นตัวตน skill เขาตอนนั้นมันยังไปไปไม่ถึง แต่เหมือนรสนิยมมันไป แต่ตัวตนอาจจะไปไปไม่ถึงมันเลยไม่ match นะครับ แต่ว่าถ้าเขาพัฒนาต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะ match ขึ้นในอนาคต แต่เรารู้สึกว่าถ้าตอนนี้มันวัดดวงแบบนี้แล้วยังพัฒนาเขากว่าจะมาทัน เขาจะอยากพัฒนาด้วยไหมแล้วมันต้องอาจจะทำเรื่องยาก เราก็เลยคิดว่าคนที่กรี๊ดศิลปินผู้ชายกรี๊ดเขาเยอะขนาดนี้มันต้องมีจุดดีบางอย่างที่เราควรจะดึงออกมานะครับ เราเราก็เลยวางโจทย์กันคิดคิดกับคุณป๊อปจักริดนี่แหละนะครับ เออ เลยวางโจทย์ว่าอยากจะทำเป็นโบจอย อาร์ เอส แล้วตั้งตั้งเป็นตุ๊กตาไว้ไว้แบบนี้ นะครับ ก็คือไม่ต้องเป็นผู้นำมากไม่ต้องเท่ไม่ต้อง ขนาดนั้น แต่ว่าเอาเป็นตัวตนเขานี่แหละ ในความสามารถณวันนั้น ที่ไม่ต้องร้องอะไรมาก แต่ว่าเซ็กซี่น่ารักดูจับต้องได้ ดูเป็นผู้ผู้หญิงที่ผู้ชาย ผู้ชายชอบแต่ไม่ได้เป็นผู้นำมาก อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เหมือนไปเดินสยามได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดที่เป็น อาร์ เอส ก็คือมันจะต้องเต้นมากขึ้นเราต้องใส่บางอย่างเข้าไปมีความเป็นญี่ปุ่นความอะไรที่ที่ทำให้แตกต่างจากตุ๊กตาที่เราตั้งว่าโบจอย อาร์ เอส ประมาณนี้นะครับแต่เราดึงเสน่ห์จุดนั้นมาเราก็เลยปั้นเพลงขึ้นมาก็คือเพลงเรื่องคืนนั้นกับเพลงตุ้มต่อมนะครับซึ่งสองเพลงนี้มีตั้งแต่แรกเลยตั้งเอ่อตั้งแต่ตอนที่เริ่มเริ่มปั้นว่าเราเริ่มเห็นละก็ปั้นสองเพลงนี้ขึ้นมาเพลงเรื่องคืนนั้นนะครับเพราะจากโจทย์ที่เราวางเพลงเรื่องเรื่องคืนนั้นก็จะเหมาะมีความแบบ เอ่อคิดได้สองมุมนิดนิดนึงอ่าว่าจะเป็นมุม one night stand หรือเปล่าแต่จริงๆก็เป็นมุมบอกรักอะไรเงี้ย นะครับก็ เพลงเนี้ยพี่แต่งตอนแรกพี่ขึ้นเอ่อเนื้อร้องท่อนฮุกแล้วก็ทำนอง เอ่อท่อนฮุกด้วยขึ้นมาก่อนแล้วก็เสนอกับไอกับไอเดีย พี่ชมพูแล้วก็คุณป๊อปจักริดก็ชอบ แล้วพี่ก็เลยแต่งทั้งเพลงมาโดยที่คุณป๊อปจักริดช่วยแต่งทำนองในตอนท่อน verse ด้วยนะครับประมาณนี้เออแล้วเพลงตุ้มต่อมเนี่ย ก็ เออชอบไอเดียนี้เหมือนกันพี่พี่ก็แต่งท่อนฮุกมาก่อนแต่งท่อนฮุกเนื้อเนื้อกับทำนองนะครับแต่แต่งแต่งเท่านี้แล้วมันก็ง่ายๆรู้สึกพี่ยังไม่ได้ใส่เครดิตทำนองด้วยนะครับแต่พี่ใส่เครดิตเนื้อก็ให้คุณป๊อปจักริดไปทำดนตรีกับที่เหลือนะครับ แล้วคอนเซปต์ตุ้มต่อมเนี่ยจริงๆต้องขอบคุณพี่เคยเสนอคอนเซปต์เนี่ยกับอนันต์อนันต์อันวา พี่เพราะพี่ว่ามันก็น่าก็น่ารักดีแต่ปั้นปั้นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่มีเป็นคำว่าตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอะไรเงี้ย แล้วเขาไม่เอานะครับก็เลยพี่รู้สึกว่าคำนี้มันมันมันดีนะแล้วมันน่าจะ match กับอันนี้ได้ก็เลยเอาคำนี้มาเสนอใหม่โดยที่ปั้นใหม่ นะครับปั้นทำนองให้มันมัน match กับที่เราจะทำแล้วก็เพลงเนี้ยพี่ชมพูแล้วคุณป๊อปจักริดเลยพี่ชมพูที่เป็น Executive Producer ก็ชอบตั้งตั้งตั้งแต่แรกเลย แล้วก็เอาเพลงนี้แล้วก็ซื้อแบบให้ให้ทำต่อแต่พอไปไปไปเสนอผู้ใหญ่เสนอเฮียที่ในบอร์ดที่ประชุมเฮียก็บอกมันก็ดีนะแต่อยากให้มันมีโดนมีโดนกว่านี้อีกอ่ะ ได้ไหมแล้วก็เลยโอ้โหพยายามปั้นกันมาอีกปีหนึ่ง ปีหนึ่งเต็มๆครับเพื่อหาเพลงที่มันจะดีกว่านี้ แล้วมันไม่มีนะครับเฮียเลยบอกจริงๆสองเพลงนี้มันดีแล้วนะแต่เฮียเผื่อก็ก็อยากจะให้มันเผื่อแล้วมันดีแหละแล้วเฮียไม่ยังไม่กล้าเพราะ เพราะว่าเหมือนกับยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจเพราะชุดแรกมันอาจจะยังไม่ค่อย work อันนี้ก็เสี่ยงก็เลยอยากจะให้ให้ให้มัน work ที่สุดแต่อ่ะงั้นเราลองดูดูแล้วกันลองไปทางนี้ถ้าไม่ได้ก็วัดดวงไปเลยนะ ครับตอนแรก น้องๆเอ่อ Girly Berry เนี่ยก็ยังไม่ได้ get กับไอเดียนี้คือยังไม่ได้คลิกยังยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวตนนี้นะ เขายังมีความต่อเอ่อต่อต้านอยู่เหมือนกันต่อต้านพี่กับเอ่อป๊อปจักริดนะครับ ว่ามันทำไมมันต้องโป๊อย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นแบบง่ายๆแบบนี้อะไรเงี้ย
พี่สองคนเป็นคนที่เสนอแบบว่าเผื่อต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์
ใช่ครับใช่ เพราะว่าจากการที่เราตั้งโจทย์อย่างเงี้ยภาพลักษณ์มันก็ไปตามโจทย์ของเราที่เป็นโบจอยอะ อาร์ เอส ในในตุ๊กตาที่เราตั้งนะครับแล้วก็เพลงที่ทำมาแบบนี้ ซึ่งเพลงแบบนี้มันแต่งเรียบร้อยคงคงคงไม่ใช่อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเขานักร้องก็จะรู้สึกว่ามันง่ายไปมันไม่เท่มันเออทำไมต้องโป๊ด้วยอะไรเงี้ย
ยิ่งเขามีสี่คนเขาก็แบบ
ครับ
อาจจะมีเสียงเยอะ
ครับ
<laughs> ว่าเขาเอ๊ะต้องยังไงอะไร
ใช่ใช่แต่ว่าตอนเนื่องด้วยตอนนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ได้ออกแล้วนะครับพี่ก็พยายามจะบอกเขาว่าเฮ้ยมันได้นะลองลองดูเถอะ ซึ่งเราก็เสี่ยงนะเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตามชื่อเพลงเหมือนกันเพราะว่าเกิดเราทำเนี่ยเหมือนที่บอกว่ารับงานเนี่ยถ้าทำไม่ดีอ่ะ คือมีแต่เสียถ้าทำได้ก็อาจจะเสมอตัวก็ได้อะไรเงี้ย ครับก็แต่ก็พยายาม convince เขาว่าเราเชื่อในในภาพที่เราเห็นกับคุณป๊อปจักริดนะครับ น้องๆเขาก็ต่อต้านแต่เขาว่าอ่ะ ก็ก็ลองดูแต่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ในตอนต้นยังไม่ค่อยคลิกกัน นะครับแต่แต่ก็ลองแต่พอออกออกไปตอนช่วงไปโปรโมตตอนแรกเขาก็ยังไม่มั่นใจนะยังไปโชว์แล้วไม่กล้าร้องเพลงอะไรเงี้ย แต่จนตอนหลังมันมันมัน work ขึ้นมาจริงๆพอพอมัน work แล้วมัน success ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ถึงเริ่มแบบ โอเคกับทิศทางนี้แล้วพอทำอัลบั้มอัลบั้มต่อจากนั้นมีเพลง Gossip ใช่ไหมครับ เออพี่ก็ทำเช่นทำเช่นทำเช่นกัน
เรียลิตี้ด้วย
ครับ
อันนี้คือพี่ก็ทำหลายเพลง
Reality นี่ต่อจาก Gossip
ใช่
อ่าตอน Gossip พี่จะทำรักนะแต่ไม่แสดงออกแล้วก็
ใช่
Gossip แล้วก็ทำทำหลายเพลงครับเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็น
ดังด้วย
lyric producer ด้วยนะครับ เป็น co-producer นะครับก็ จากตอนนั้นเนี่ยจากที่น้องเขาเอ๊ะจะโอเคหรือจะแบบมีความไม่ไม่ไม่คลิกเท่าไหร่พอหลังจากชุดนั้นก็ทำง่ายขึ้นแล้วน้องเขาก็แบบทีนี้บอกให้แต่งเรียบร้อยไม่อยากแต่งแหละ <laughs> ครับ
ครับ